เจ้าเมืองเซี่ย เจ้าอายุน้อยแต่กลับมีการบ่มเพาะขอบเขตหยวนอิงขั้นที่เจ็ด ข้าชื่นชมเจ้ามาก สู้มาเข้าร่วมกับตระกูลหยานของเราเพื่อวางแผนการใหญ่กันเถอะ
เป็นสุนัขให้เจ้างั้นเหรอ ข้าไม่มีงานอดิเรกแบบนั้นหรอก
น้อย เจ้า เจ้าสำนักยาหลงกล นางกำลังใช้คำพูดยั่วโมโห
น่าเสียดาย อัจฉริยะแห่งยุคกำลังจะตายที่นี่ในวันนี้ คนอื่นๆล่ะ จะเลือกยังไง
นี่ ดูท่าทางแล้ว ตระกูลหยานเอาจริง
สู้ตายไม่ถอย อย่าหวังจะให้เราก้มหัวเป็นขี้ข้า
ศิษย์สำนักหลอมอาวุธ จงฟังคำสั่ง สู้กับพวกมันให้ตายกันไปข้าง
ขอรับ สู้ตายไม่ถอยเหรอ พวกเจ้าคู่ควรที่จะเปรียบเทียบกับสำนักตงซูของข้าเหรอ
สำนักตงซูแสดงได้ดีมาก
เขาไม่กลัวความตายเลยเหรอ ไอเวนชูยี่นี่ กล้าท้าทายท่านเจ้าสำนักหลัวซาได้ยังไง
หนุ่มน้อย ข้ารู้จักเจ้า เจ้าคืออันดับหนึ่งของการประชุมร้อยบุปผา หากเจ้าเข้าร่วมตระกูลหยาน ข้าสามารถจัดการให้เจ้าเป็นสมาชิกหลักได้ ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะบรรลุขอบเขตแก่นแท้วิญญาณ หรือแม้กระทั่งขอบเขตเทพในอนาคต
ข้าจำได้ว่าบรรพบุรุษของตระกูลหยานเริ่มต้นด้วยการลักขโมยและปล้นสะดม แต่เพราะทำความชั่วไว้มากมาย โชคชะตาของตระกูลทั้งหมดจึงถูกกักขังอยู่ในขอบเขตแก่นแท้วิญญาณ ในเมื่อตอนนี้พวกเจ้าเองก็ยังไม่สามารถทะลวงผ่านขอบเขตเทพได้ จะไปพูดถึงเรื่องการช่วยคนอื่นทะลวงผ่านขอบเขตเทพได้ยังไง
ไอ้เจ้านี่ ถึงตอนนี้ยังกล้าทำให้ตระกูลหยานโกรธอีกเหรอ
เจ้ากำลังรนหาที่ตาย
โกรธจนอับอายเลยเหรอ มีแค่นี้ก็ยังกล้าเรียกตัวเองว่าปรมาจารย์
ในเมื่อพวกเจ้าดื้อดึงนัก ก็อย่าโทษข้าที่จะลงมือ ฝ่ามือปรมัน
เห็นความเก่งกาจของตระกูลหยานแล้วใช่ไหม เท่าหยาน เจ้ามีความสามารถแค่นี้เองเหรอ ไม่พอให้ข้าเกาเลยด้วยซ้ำ
เป็นผู้อาวุโสเซี่ยโห ผู้เป็นอัจฉริยะเก้าดาราในตำนาน เขาปรากฏตัวขึ้นเองอย่างลึกลับ และทำไมถึงมาปรากฏตัวที่นี่ได้
แค่ตระกูลหยานเล็กๆ ก็กล้าอาละวาดบนทวีปเทียนเฉินงั้นเหรอ
มีผู้อาวุโสเซี่ยโหอยู่ ตระกูลหยานก็สร้างปัญหาไม่ได้หรอก เซี่ยโหเฉิง เป็นเจ้าเองงั้นเหรอ
ผู้ฝึกตนที่อายุน้อยที่สุดในแดนบรรพกาล ผู้บรรลุขอบเขตหยวนอิงขั้นสูงสุดงั้นเหรอ
เยี่ยมไปเลย มีท่านผู้อาวุโสเซี่ยโหช่วยเหลือ เราต้องชนะ
เซี่ยโหเฉิง นี่เป็นเรื่องของตระกูลตงหลิง ขอท่านอย่าได้เข้าแทรกแซงเลย
วันนี้ข้าจะเข้าแทรกแซงเอง
น่ารังเกียจ วันนี้ต้องโค่นเจ้าให้ได้ เจ้าสองคนตามข้าไปจัดการเซี่ยอิง ส่วนผู้ฝึกตนคนอื่นที่ไม่ใช่ขั้นหยวนอิงก็ไม่ต้องกังวล
เข้าใจแล้ว เจ้าไปช่วยคนอื่น ที่นี่ปล่อยให้ข้าจัดการเอง
เจ้าสำนักอยู่ ข้ามาช่วยท่านแล้ว
ชูยี่ เจ้าคิดจะใช้พลังขอบเขตเต๋าฟู่เพื่อยื้อพวกเราสามคนที่อยู่ในขอบเขตหยวนอิงไว้ นี่มันหยิ่งยโสเกินไปหรือเปล่า เจ้าเข้าใจผิดแล้ว ข้าไม่ได้จะถ่วงเวลาทุกคน แต่จะฆ่าพวกเจ้าต่างหาก ค่ายกลเปลี่ยนพื้นที่
นี่ นี่คือต่างมิติ
เจ้ารู้วิธีวางค่ายกลที่เหนือกว่าเซียนได้ยังไง ไม่ต้องตกใจ ที่นี่ไม่มีใครสามารถมารบกวนพวกเราได้ วันนี้พวกเจ้าจะต้องถูกฝังอยู่ที่นี่
ไอ้หนู เจ้าคงไม่รู้หรอกว่าผู้เยี่ยมยุทธแก่นแท้วิญญาณมันร้ายกาจแค่ไหน
ข้ารู้สิ พวกเจ้าสองคนเมื่อก่อนโดนเซียนหยางโจมตีจนพลังปราณเสียหายหนักจนไม่กล้าออกมาจากเขา พอเขาตายถึงได้ออกมาพยอง แล้วก็เจ้า เมื่อก่อนตระกูลของพวกเจ้านับสิบคนถูกเซียนหยางบังคับให้คุกเข่าขอร้องจนลืมไปแล้วหรอ
เจ้า เรื่องลับของสำนักเราทำไมเจ้าถึงได้รู้
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ